บทสนทนาภาษาอังกฤษเรื่องพักร้อนที่ประเทศไทยไปชมกันเลยค่ะ What today date? วันนี้วันอะไร It's July 5th มันคือวันที่ 5 กรกฎาคม When are you going on vacation? คุณจะไปพักร้อนเมื่อไหร่ I'm leaving on Sunday. We are going to Thailand. ผมจะออกเดินทางวันอาทิตย์ เราจะไปประเทศไทย Really? The day after tomorrow. That's very soon. จริงหรือ วันมะรืนนี้ นั่นมันเร็วๆนี้นี่ Yeah, I know. ใช่ ฉันรู้ How long are you going to stay there? คุณจะอยู่ที่โน่นนานเท่าไหร่ About 2 weeks. ประมาณ 2 อาทิตย์ When are you coming back? คุณจะกลับมาเมื่อไหร่ I'm coming back on the 17th. ผมจะกลับมาวันที่ 17 Alright, have a nice trip. ตกลง ขอให้สนุกกับการเดินทางนะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วกับบทสนทนาภาษาอังกฤษ เรื่องพักร้อนที่ประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ